ฝนตกหนักมากคืนนั้น ฉันนอนไม่หลับ ได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนคนกระซิบข้างหู ตอนแรกคิดว่าหูแว่ว แต่เสียงมันชัดขึ้นเรื่อยๆ อย่าไว้ใจ เสียงนั้นแผ่วเบา แต่เย็นเยียบจับใจ ขนลุกซู่ ฉันพยายามเงี่ยหูฟัง ใครน่ะ ถามออกไป แต่ไม่มีเสียงตอบรับ นอกจากเสียงฝนที่โหมกระหน่ำ วันต่อมา ฉันได้รับข่าวร้าย เพื่อนสนิทประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ตรงโค้งอันตรายที่เคยเตือนเขาไว้เมื่ออาทิตย์ก่อน ฉันบอกแล้วไง ว่าอย่าไว้ใจทางโค้งนั้น เสียงกระซิบเดิมดังขึ้นอีกครั้ง ชัดเจนกว่าเก่า คราวนี้มาจากโทรศัพท์ที่วางอยู่ข้างตัว ฉันรีบวางสายแทบไม่ทัน รู้แล้วว่าเสียงนั้นมาจากใคร จากเพื่อนที่จากไปแล้ว